เชอกินข้าวยังไงคะโชว์หมาม่าหน่อย กินข้าวยังไงลูก เชอกินข้าวยังไงนะ เอาน้ำก่อนไหมล่ะ กินข้าว ข้าวสวย งอม <laughs> อาโกกินอยู่เหมือนกันค่ะ โอ้โห ป้อนป๊าป๊าหน่อยป๊าป๊าอยากกิน
ไม่
ป้อนป๊าป๊าหน่อย อืม ค่ะ
ไปแล้วเหรอ ไป
อิ่มแล้วเหรอคะ
น้ำก่อน
คนตัวเล็กเนาะกินคำเดียวก็อิ่ม อ่า
ไปไหนคะ
มามามาจุง เอาป๊าป๊าไปก็ได้อ่ะ
เอ้าใครเอาของมาวางไว้ไม่เป็นที่เลยคะเนี่ย โอ้โห
<laughs>
เก็บแล้วเอาไว้เก็บให้แล้ว อืม จับไม่ได้นะแอบเอาลงไว้แอบ
เชอเชอเชอรินคะ เชอเชอทำโตตาปิ้งปิ้งให้หมาหน่อย ปิ้งปิ้ง